พี่ว่า
พี่หนึ่งลงมา
แล้วได้เอาพวกนี้ไปใช้งาน
สองสี่
ไป ไปอุ้มอาวุโสกันเพื่อ
หาเวทีมันเล่นไอ้เหี้ยแม่งเอามาเล่นกับอาวุโสทำไมไอ้สัตว์
มามา
ของมึงขึ้นดีหนึ่ง
สองสองสอง
เตียน
ป๋าป๋าป๋า
ไอ้สามโทนอะไรพวกเนี้ยที่ได้แชมป์อ่ะห้า
เนี่ยเนี่ย
ก็คือดีหนึ่ง
ผมผมคำนวณให้แล้วเนี่ยสองคนเนี้ย
เฮ้ยหมูปอพักเอง
ไม่ไม่เล่นแล้วผม
ต่อมา
พี่พี่บองพักผมก็พักอ่ะ
จะล่อกูไอ้สัตว์เวรตั้งแต่ตั้งแต่การแล้ว
พี่ผมบอกให้นะ ไอ้แม่งเวลาอยู่ทีมเย็นนะนะ ใครว่างไม่ได้แว่งวิ่งสวบเข้าไป พอที่แบบนี้เขาชวนเล่นก็ไม่เล่น
นี่นี่นี่หกเกมแล้ว
โอ้โห
แรงก็ไม่มีแต่เสือกเล่น
นอนนี่มานนอน
แพ้เปิดแพ้เปิด
อยู่ในอยู่ข้าวที่ข้าวเดี๋ยวอยู่ที่ข้าวก็แล้วกัน
ใครอยู่กับผมบ้าง
เอามา
ผมอยู่พี่ต่อ ผมอยู่ใคร
เอาอ่านมันอยู่ด้วยคนนึง
ตึงมากเลยว่ะ
ในใช่ไหม
ตึงหู
เออ
หวยไม่ย่อยอ่ะ
อยู่อยู่อยู่ที่สีอะไรที่นั่นเหรอ
โอเค
สีอะไรเนาะโอเค
ได้
ได้
แค่นี้ก็สู้มันยากนะเนี่ยโอ้โหหนึ่งเจอข้าว
ไหว
จับเวลาเกมนี้พี่ปองคิดว่ากี่นาที
ให้อันเอาพ่อ
เฮ้ยเกมนี้เยอะเกมนี้เยอะ
พ่อให้ให้ ไม่งั้นป๋าเหนื่อยป๋าต้องวิ่งไล่
จับตาย
เออไม่งั้นป๋า
ทางรู้ทางรู้ทาง จับตายเออเออ
ฉลาดเลยเฮ้ยเขามีเขามีนี่กันอยู่ซ้อมเออเอาเลย
ซ้อมเข่าอยู่เฮ้ยจับตาย จับตายเฮ้ยอย่านะอย่าอย่านะอย่ายิงนะ
เราไม่ต้องปัดเราไม่ต้อง
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยใคร
โอ้
โหเสียแล้ว ไม่ไม่ไม่
เรียบร้อย
ได้ยิงเลย เดินเข้าไปกับลง
เออเออจอแดง
ผัดกันครับผัดกัน
แม่นด้วยดิไม่แม่นไม่ลงไม่ลง
แย่ง กันในไม่ต้องแย่ง
ไม่ต้องออกไกลไม่ต้องออกไกลหนึ่งบล็อกไว้หนึ่งบล็อกไว้เรียบร้อย
เดี๋ยวจะจบกัน
หนึ่งไม่ต้องหนึ่งไม่ต้องออกไกล ตัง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 
เข้า
นี่ไงเรา
โอ้ย หนึ่งหนึ่งไม่ต้องออกไปหนึ่งไม่ต้องออก
ป่าลองให้เล่า
เออบล็อกไว้หนึ่งเชื่อกันเออเออเฮ้ยนี่ตังตังระวังหลัง
เร็วเร็วเร็ว
หลังเข้า ยิง
เอาโนมาเตอร์โนมาเตอร์
เจะจะก้มเก็บของไว้
โดนมาเตอร์จริงเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
โอ้แล้วโดนใครล่ะ
ผมก็งงไปมาเตอร์บอกมาเตอร์จะก้มเก็บของ
เลย อะไรสองเท่าอยู่นะ
ไอ้ยิงไว้ยิงไว้ เอาเลย
เคนจัดการเคนเล่น
เอาไว้
เคนก็จะแม่นอะไรขนาดนั้น
มั่ว
ห้าสอง
ตังเอาหน่อยสามแต้มหน่อย
เดี๋ยวดูดูมันเตอร์ไว้
สอนให้
พี่หนึ่งลูกชายนะพี่ ลูกชายตัวเองนะ
ยิงสามยิงสาม
กับลูกกับลูกนี่ไม่แย่ไม่เหย่อเลยเฮีย
เออหวาน เฮ้ย ขึ้นไปยิง อ่า คนทุกคน
สามแต้มเอาตัง ต้องอาศัยตังค์ด้วย
สวย มาก
รถปั่นล่ะ
สวยงาม ออกไปเออข้ามเก่งมาก ของแรก
เที่ยวอ่ะ
อ้าว เฮ้ย
โอ้ย โดนเลยหลอกพ่อ
ลูกยิ้มเลยเหี้ยพ่อโดน เหี้ยพ่อเย็นลูกยังยิ้มเลย เฮ้ย
แปด
แปดแปด
นี่ไงอย่านะ
เอา โทษโทษโทษ เฮ้ยเล่นไม่ได้เลย
จ่ายดีเฉย ตัดเสียค่าจ่ายว่ะ
ต้องมาเนี่ย
หมดแล้วที่พกมาพี่ต่อ
โอ้โห ยิงนี่ ไป ไป เรียบร้อยเรียบร้อย เออเท่าไหร่สิบหก ถอย มาไปไป
อ้าวยกดีไป อย่า
รถฝา
สองหกง่ายไป
ไงไป
ง่ายไป
ฝาต้องยิงสาม
เฮ้ยทิป
เอายากกว่าอีกทีนี้
ไปไปไปสวยสามตั้งเกม
สาม
อะไรฮะโอ้ยไม่ได้อีกเหรอลูกลูกขนาดแล้วนะ ดีดีมาก
เฮ้ยได้เว้ย
ดีเลยพี่ เอ้ย
เกมมันไว
ประกันเข้าดีว่าเข้าดี
สั้นเยอะมาก
เก่งมาก
ให้แล้วคืนเอาคืน ทำใครไม่ได้ทำลูกอ่ะ
ต่อหน้าได้ไง
เฮ้ยดีครับดีครับ
ถอยบล็อก
เหี้ยเห็นแดดแล้วไม่อยากเล่นแล้วอะ
ป่าลอง
ลงด้วย เจ๊เดียวแล้ว
ป่านี่ เอฟ ซี เชกิวไอ้เหี้ย
ไปลูกโดดลูกโดดลูกโดด ป้าโดน
ไหวแล้วเนี่ย
อ้าว
ยังไม่ทันหายเหนื่อยเลย ดูเลยพอแล้ว
ช็อตเฉยเลย
เคนไวทุกเรื่องปะวะ
เออไหว
เรื่องเด้านี่นานอยู่
วันนี้ ได้ไปหนึ่งบล็อกเองนะ นี่นะชมหน้าได้ไปหนึ่งบล็อกนะ คนนี้โดนบล็อกไปนะดีดีดี
ยิ้มกิ่มเลยคืนนี้